หลักสูตรศิลปะบัณฑิตสาขาวิชาวิทยาการดนตรีและศิลปะการแสดง Music and Performing Arts ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีความสนใจทางด้านดนตรีการแสดง อยากเป็นนักบริหารจัดการทางด้านดนตรีและการแสดงอย่างมืออาชีพ อยากเป็น Organizer อยากทำงานได้ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง คุณมาถูกทางแล้วค่ะ สาขาวิชาวิทยาการดนตรีและศิลปะการแสดงจะสร้างศักยภาพให้คุณมีความเป็นมืออาชีพ มีความคิดสร้างสรรค์ สามารถไปพัฒนางานพัฒนาอาชีพของคุณได้อย่างชัดเจน ขอแค่คุณเปิดใจแล้วเรียนรู้ไปกับ Music and Performing Arts แล้วคุณจะรู้ว่า MUPAS มันต๊าชมากค่ะ